สวัสดีครับ ผมยิบจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ สำหรับคนที่อยากพักหรือย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยไปและต้องอาศัยอยู่นั้น เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเลือกสถานที่ที่มีคนอาศัยอยู่เยอะๆและที่สำคัญต้องเปิดใหม่ ข้าวของต่างๆก็ต้องเป็นสินค้าใหม่หมด เพราะเหตุการณ์ที่ปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กที่ว่าการไปพักที่โรงแรมหรือหอพักเก่าๆมักจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทั้งเส้นผมยาวๆที่อยู่ที่พื้นในห้องน้ำโดยที่เจ้าของห้องก็เป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ผมสั้น หรือจะเป็นโซฟาที่เคยมีอดีตคนมาเคยอยู่ และเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายและยัดศพไว้ในนั้น ทั้งหมดที่เกริ่นมานี้เป็นเพียงความเชื่อเก่าๆและพวกของจิ้มตั้มและแปะ สามหนุ่มที่เพิ่งย้ายตามกันมาจากม.ปลาย และมาเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน ทั้งสามเป็นคนที่กลัวผีอย่างมาก เรียกได้ว่า กลัวจนไม่กล้าที่จะปิดไฟนอนกันเลยทีเดียว แต่บางครั้ง จิ้มก็มักจะอยากใช้ชีวิตตามปกติดูบ้างไม่ฟุ้งซ่านกับภาพในจินตนาการอันสุดหลอนของเขา วันที่ 12 กันยายน ปี 2554 ตอนนั้นเป็นช่วงปี 2 ของทั้ง3คน ก่อนหน้านั้นในช่วงปี 1 ทั้ง3คนก็ต้องเดินทางไปกลับจากบ้านและมหาวิทยาลัยอยู่บ่อยครั้ง แต่สุดท้าย ก็ไม่พ้นที่จะคุยกันและหาหอพักที่ดูแล้วน่าจะพักอย่างสบายใจมากที่สุด เมื่อหาหอพักที่สบายใจได้แล้วนั้น ทั้ง3ก็ตัดสินใจจ่ายเงินมัดจำไปทั้งหมด 4,000 บาท ซึ่งถือว่าราคาไม่แพงมากเท่าไหร่ถ้าหารกันอยู่3คน เมื่อเข้าไปในห้องตั้มเองเห็นเตียงที่ดูสะอาด และว่าจากสายตาดูแล้วต้องนิ่มมากๆแน่ๆ ก็เลยเลือกที่จะกระโดดลงไปอย่างเต็มแรง แต่พอเมื่อกระโดดลงไปนั้น ก็มีเสียงเบาๆมาจากใต้เตียง อึก เป็นเสียงที่คล้ายผู้หญิงอย่างมาก จิ้มที่ได้ยินก็หันควับมาในทันที ตั้มก็เห็นสายตาของจิ้มที่ดูผิดปกติจึงถามไปว่า ไอ้ตั้ม มึงเป็นไร จิ้มเองก็บอกว่า เมื่อกี้มึงได้ยินเสียงอะไรปะ ตั้มที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นมาทันทีและตรงดิ่งไปหาจิ้ม อะไรมึงได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ก็ตอนที่มึงกระโดดอะ กูได้ยินเสียงดังอึก ตั้มได้ยินแบบนั้นก็ตบไปที่หัวของจิ้มอย่างแรงและบอกว่า แหมไอ้เวร กูก็นึกว่าเสียงอะไร เสียงกูเองอะ จิ้มก็เถียงขาดใจว่าเป็นเสียงผู้หญิงอย่างแน่นอนที่มาจากใต้เตียง และตั้มเองก็ยังยืนยันอีกว่านั่นแหละเป็นเสียงของเขา เพื่อความแน่ใจ ก็เลยเลือกที่จะก้มลงไปมอง เมื่อก้มลงไปก็พบว่า เตียงนั้น ไม่มีพื้นที่ด้านล่าง เป็นเพียงไม้อัดที่ปิดสนิททั้งสี่มุม จู่ๆก็มีเสียงปิดประตูดังปั้ง ทั้งตั้มและจิ้มก็ตกใจกระโดดกอดกัน เมื่อสิ้นสุดเสียงปิดประตู ไอ้แปะ ก็เดินเข้ามาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และพูดว่า เฮ้ยมึงกูหิวข้าวว่ะไปกินข้าวกันเถอะ ทั้งตั้มและจิ้มก็โล่งอกคิดว่าใครกันที่ปิดประตู และเดินไปตบหัวแปะกันคนละที วันหลังมึงมาก็ให้ซุ้มให้เสียงหน่อยดิ พวกกูสองคนตกใจกันหมดเลยเนี่ย เมื่อพูดจบก็เดินออกจากห้องไป2 อาทิตย์ต่อมาก็เหมือนว่าทั้ง3คนจะปรับที่อยู่และการใช้ชีวิตได้พอสมควร ทั้งการตื่นไปเรียนและผลัดกันอาบน้ำหรือฝากซื้อข้าวกัน ครั้งหนึ่งที่ตั้มเป็นคนที่ชอบนอนตื่นสาย และมักจะฝากแปะเช็คชื่อทุกครั้ง และให้เหตุผลว่า ตัวเขาเองนั้นไม่ค่อยสบาย แปะที่เป็นคนซื่อๆทำตามที่สั่งทุกครั้ง และวันเดียวกันนั้นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมง ตั้มเองที่หลับอยู่ก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามา พร้อมกับวางถุงข้าวลง และเสียงวางกุญแจ และเสียงเหมือนกับคนที่กำลังล้างเท้าอยู่ ตั้มที่นอนหลับตาอยู่ก็พูดออกไปทั้งๆที่หลับตาอยู่ว่า ไอ้แปะ เช็คชื่อให้กูด้วยใช่ไหมวันนี้ แปะก็ตะโกนกลับมาว่าเออเช็คให้แล้วไม่ต้องห่วง ตั้มก็พูดขอบใจและถามต่ออีกว่า แล้วมึงซื้ออะไรมาวะวันเนี้ย กะเพราหมูกรอบร้านเดิมอ่ะ กูไม่รู้จะซื้ออะไรมาให้มึงกิน ตั้มที่ได้ยินแปะพูดออกมาแบบนั้นจากในห้องน้ำ ก็ค่อนข้างหงุดหงิดเพราะเขาเองก็กินกะเพราหมูกรอบมาแล้วติดต่อกัน4 วัน ตั้มก็ตะโกนสวนไปทั้งที่หลับตาต่อว่า มึงนี่สิ้นคิดจริงๆนะก๋วยเตี๋ยวมีกระเสือกไม่ซื้อมา สักพักเสียงของแปะก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงเดินที่เปียกน้ำอยู่ และมาหยุดที่ปลายเท้าของตั้มและพูดขึ้นว่า มึงไม่หัดซื้อเองบ้างวะ เมื่อสิ้นสุดเสียงที่พูดออกมา แปะก็ดึงผ้าห่มออกมา ตั้มที่รอจังหวะอยู่นั้นก็กระเด้งตัวลุกขึ้นจะมาด่า แต่ทว่า กลับไม่มีร่างของใครเลยแม้แต่คนเดียว สีหน้าของเขาในตอนนั้นงงอย่างมากกับภาพตรงหน้า ตั้มก็รีบเดินตรงไปที่โต๊ะและไม่เห็นว่า มีถุงอาหารมาวางไว้อยู่บนโต๊ะ และที่แปลกที่สุดก็คือ ไม่มีน้ำที่พื้นห้องน้ำแม้แต่หยดเดียว ตั้มเมื่อรู้ว่าเขานั้นโดนผีหลอก ก็รีบคว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนที่มหาวิทยาลัยทันที เมื่อไปถึงมหาวิทยาลัยตั้มก็ได้เจอกับแปะ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แปะที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดกับตั้มเลยว่า กูไม่กลับห้องแล้วคนหนึ่ง ตั้มเองก็สวนไปว่า มึงไม่กลับแล้วกูจะกลับทำไมล่ะวะ เมื่อทั้งสองคุยกันไปได้สักพักใหญ่ๆ ก็มีเสียงโทรศัพท์มาในเครื่องของตั้ม โดยเป็นสายของจิ้ม ตั้มเองที่เห็นแบบนั้นก็รีบรับทันที และกำลังจะเล่าเรื่องที่เจอให้กับจิ้มฟัง แต่ทว่า จิ้มรีบชิงพูดออกมาก่อนเลยว่า มึงนี่นะ จะรีบออกจากห้องทั้งทีเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ มึงเป็นบ้าอะไรของมึง ตั้มเองก็งงว่าจิ้มพูดถึงเรื่องอะไร ก็เมื่อกี้มึงออกมาจากห้องน้ำไม่ใช่ไง และไม่พูดไม่จากับกูสักคำ จู่ๆมึงก็ยืนหยุดนิ่งแล้วก็วิ่งออกนอกห้องไปเลย พอกูเปิดประตูไปมึงก็หายไปแล้ว มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้ตั้ม ตั้มก็รีบอธิบายทันทีว่า มึงฟังกูนะไอ้จิ้ม มึงจะบ้าเหรอ กูอยู่มหาลัยกับไอ้แปะเนี่ยกูออกมาตั้งนานแล้ว เท่านั้นแหละจิ้มก็รีบกดวางสายเก็บเสื้อผ้าที่พอจะเอากลับได้รีบไปหาตั้มกับแปะทันที เมื่อทั้งสามได้เจอกันก็เล่าและแชร์กับสิ่งที่เจอ โดยสุดท้ายทั้งสามก็เลือกที่จะออกจากหอนั้นทันที และทั้งสามคนก็ขอเลือกเดินทางจากบ้านไปมหาวิทยาลัยยังดีกว่า ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ